ปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาเนื้ออ่อนครับ ตัวโตๆเลยนะครับทำปลาเนื้ออ่อนราดพริกนะครับ ตั้งกระทะนะครับเทน้ำมันครับ ตั้งกระทะเทน้ำมันเลยครับใส่น้ำมันเยอะๆนะครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ น้ำมันร้อนนะครับปลาลงทอดครับ ครับ ปลาตัวโตนะครับตัดครึ่งนะครับ ปลาทอดนะครับเนื้ออ่อนทอดนะครับ เนื้ออ่อนราดพริกนะครับปลามาทอดก่อนนะครับ ตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันนะครับเดี๋ยวเราจะผัดพริกนะครับผัดพริกกระเทียมนะครับ ทำพริกราดนะครับปลาราดพริกนะครับ ตั้งน้ำมันก่อนครับ มันร้อนได้ที่นะครับเราใส่พริกนะครับใส่พริกลงไปผัด ได้ที่แล้วครับต่อไปใส่น้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำมะขามเปียกนะครับผัดต่อครับ ต่อไปใส่น้ำตาลนะครับเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลปี๊บละลายน้ำนะครับเราเอาไป ใส่ในน้ำล้างครกนะครับเราจะมีพริกติดมานิดหน่อยนะครับเสียดายพริกนะครับ เคี่ยวนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ไปนะครับน้ำตาลทรายนะครับประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ นี่นะครับ ปลาราดพริกนะครับ รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานเค็มนะครับสามรสนะครับ เคี่ยวไปก่อนเลยครับเคี่ยวไปก่อนเรื่อยๆครับ ต่อไปนะครับน้ำปลานะครับใส่น้ำปลาลงไปนะครับ เคี่ยวต่อครับเคี่ยวต่อ นี่นะครับเคี่ยวไฟอ่อนนะครับบุดๆนะครับ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะครับเราชิมปรุงรสแล้วนะครับได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปิดแก๊สพักเอาไว้นะครับ ต่อไปใส่โหระพานะครับเพิ่มความหอมนะครับ เพิ่มความหอมของซอสราดนะครับ นี่นะครับเพิ่มความหอมครับโดยใส่โหระพานะครับ ปลาราดพริกนะครับซอสราดพริกของเรา เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยซอสราดพริกนะครับปลาราดพริกปลาเนื้ออ่อนราดพริกนะครับ เรียบร้อยครับปลาราดพริกครับเรียบร้อย